สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาทานก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาที่อร่อยที่สุดในกรุงพนมเปญนะครับ ร้านนี้ชื่อก๋วยเตี๋ยวปลาฮัวยิน ซึ่งเอาชื่อมาจากเจ้าของร้านที่เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน คนหนึ่งชื่อฮัว อีกคนชื่อยิน ร้านนี้ก็เลยชื่อก๋วยเตี๋ยวปลาฮัวยิน ตั้งอยู่ที่ หนึ่งสามหก ภาษากันดัล หรือตลาดกลาง เปิดมาแล้ว ยี่สิบหก ปีครับ ที่นี่มีก๋วยเตี๋ยวให้เลือกหลายแบบ แต่ที่วันนี้ผมทานคือเส้นเล็กลูกชิ้นปลา เรียกเป็นภาษากัมพูชาว่าก๋วยเตี๋ยวปลาเห็ดเตย เครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยวที่นี่จะแปลกกว่าเมืองไทย เพราะมีซีอิ๊วเปรี้ยว ซีอิ๊วขาว น้ำตาล และนี่กระเทียมดอง พริกขแมดอง น้ำจิ้มเต้าเจี้ยว แถมมีมะนาวและถั่วงอกให้ปรุงตามชอบใจ ลูกชิ้นปลาของร้านนี้ที่อร่อยเพราะเขาทำเอง ไม่คาวเลย เวลาเคี้ยวไปจะได้รสชาติของเนื้อปลาล้วนๆ เหนียวหนึบ ตอบสนองการเคี้ยวดีมาก และที่สำคัญจะมีกลิ่นพริกไทยที่หอมโชยขึ้นมาเลย ส่วนน้ำซุปนั้นก็กลมกล่อม เวลาคนกัมพูชาทานก๋วยเตี๋ยวนี้เขาจะฉีกปลาท่องโกใส่ลงไป ก็อร่อยแปลกๆอีกแบบหนึ่ง แต่ที่เก๋กว่านั้นก็คือว่าแถมนมข้นหวานมาให้จิ้มปลาท่องโกแบบบ้านเราซะอีก ส่วนชามนี้เรียกก๋วยเตี๋ยวพนมเปญ นอกจากลูกชิ้นปลาแล้วยังใส่หมูชิ้นหมูสับเครื่องในตับเซียงจีแล้วก็กุ้ง น้ำซุปนั้นเป็นน้ำซุปเดียวกับก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาก็เลยกลมกล่อมเหมือนกัน เนื้อหมูนั้นนุ่มกำลังดี ส่วนเครื่องในนั้นก็อร่อยเลย เพราะไม่มีกลิ่นคาวเลย ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวปลาหัวยินนี้เขามีน้ำส้มเช้งคั้นสดๆ คัดพิเศษมาจากจังหวัดโพธิ์สัตว์ ซึ่งที่จังหวัดโพธิ์สัตว์นี่ส้มเช้งเขาดังมาก รสชาติน้ำส้มเช้งที่นี่กำลังพอดีพอดีไม่หวานไปไม่เปรี้ยวไป แต่ถ้าใครชอบหวานเขาก็มีน้ำผึ้งให้เติมด้วย แก้วนี้ไม่ถูกนะครับ เก้าสิบบาทเลยทีเดียว ส่วนราคาก๋วยเตี๋ยวนั้นค่อนข้างแพงสมคุณภาพ ชามธรรมดานั้นขาย เก้าสิบบาท แต่ถ้าชามพิเศษแบบนี้แล้วก็ หนึ่งร้อยสี่สิบบาท ถ้าติดใจลูกชิ้นปลาจะซื้อกลับบ้านก็ได้ กิโลกรัมละ ห้าร้อยยี่สิบบาท แพงหน่อยแต่อร่อยคุ้มราคาแน่นอน ผมได้ชิมแล้วรับรองเลยนะครับว่าลูกชิ้นปลาร้านก๋วยเตี๋ยวฮูยินนี่อร่อยจริง ก๋วยเตี๋ยวพนมเปญนี่ก็ไม่ธรรมดา มีโอกาสลองมาหาชิมกันดูนะครับ